ขอบคุณครับก็บอกแล้วว่าไม่มองไม่มองไม่มอง
ก็คนมันยังไม่เคยพูดไม่เข้าใจหรือไง
ไออะไรเรา ไออย่างนี้จะมีแฟนเหรอ
ไอคนเจ็บก็มีแต่พ่อยังไม่ให้มีโอเคปะ พ่อบอกว่ายังเด็กไป
เฮ้ยได้ข่าวว่า แม่จอยชื่ออะไรนะ
แม่ชื่อหมวย
แม่จอยชื่อหมวยแม่ผมก็ชื่อหมวยเหมือนกันครับแต่ติดนิดนึงผมไม่มีพ่อชื่อตี ขอเป็นลูกพ่อสักคนได้ปะครับ อยากมีพ่อชื่อตีเหมือนกัน
เฮ้ย
ว่าไง
คิดอะไรแล้ววะเนี่ย
เธอ
อะไร
มีการแสดง
โถคิดว่าชอบมากนะเนี่ย เขาจ้างมาคนคู่บอกว่าเออขอให้มีหวานบ้าง กัดกันตลอดอะไรอะไร
ก็หวานตอนต้นเพลงแล้วไง
โอ้เขาบอกให้หวานหวานบ้างก็กัดกันไปแล้วไงทวิตเตอร์อะไรกันเนี่ย
อะไร
เดี๋ยว ไม่ใช่ลุมพินี นี่ฟังกี้วิลล่านะจ๊ะ เคยมากันหรือเปล่า ไม่เคยเหมือนกัน เพราะไม่เที่ยวกลางคืน
เสียงใครขอบคุณครับ สุดยอดมาก
พี่คะหนูโดนรังแกค่ะ
สมน้ำหน้า
บักเป็ดเอ้ย
ลั่น
เสียใจอ่ะ
ยกนี้น้องแพ้
ใครบอก
จริง
นี่ดูนี่ แค่แบบ น้องลั่น
ไม่แต่ฟุตบอลมันเป็นกันทุกคนมา
อะไร อย่าอ้างขอร้อง
แขนดีกว่าแขน
เราเล่นนะเราเล่นกล้ามเว้ยเราเล่นกล้าม เดี๋ยวนี้มันอันตรายรู้ไหมคะผู้หญิงใครมีลูกสาวนะคะผู้ยังหรอกยุคนี้ยังไม่มีลูกกันหรอก ใช่ปะ แค่หายังยากเลยเนาะ พูดอะไรแล้วนะเมื่อกี้อ๋อบอกว่าถ้าใครมีลูกสาวให้หัดเล่นกล้ามไว้ผู้ชายอย่างเนี้ยไว้ใจไม่ได้
มันก็ไม่ได้เป็นอย่างนั้นทุกคนเสมอไป จริง
เมื่อกี้จังหวะช้าไปนิดนึง มัน dead air ไปแป๊บนึง เอาใหม่เอาใหม่ เมื่อกี้พูดอะไรแล้วนะ
ไม่เราก็บอกว่ามันไม่ได้เป็นอย่างนั้นทุกคนเสมอไป
ก็ ส่วนมากเขาไม่เป็นกันอย่างนั้นค่ะแต่นี่เป็นส่วนน้อยไง กดไลค์เนาะ
เสียงมาจากไหนว่ากดไลค์
บอกให้ป้ายเขียวๆนั่นแหละ
เขียวๆใช่ไหม
อุ้ยฉันตกใจตลอดเลยเวลาเห็นไฟ follow หน้าพ่อตัวเอง กลัวให้ทำอะไรผิดไปเปล่าคือหน้าจะเริ่มแบบ ตรงนี้สนุกกลับบ้านเดี๋ยวเคลียร์อะไรอย่างเงี้ยไม่มีพ่อดีมากเป็นพ่อที่ประเสริฐมาก
ว้า
มันออกมันมีลมน้อยอะไรออกมา2 นิ้ว
จะลงยังจะร้องเพลงแล้ว เดี๋ยวก่อนไปนะเราบอกว่าเพลงต่อไปเนี่ยเรามอบให้จอยโดยเฉพาะเลย
คิดนะเว้ยคิดนะเว้ย